มพันใครหมดก่อนถือว่าแพ้
ผมขอเช็คไพ่
โอ้โห ไพ่หรือน้ำพุวะเนี่ย ไพ่มีสปริง เด้งด้วย
พลังพิเศษ
โอ้ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ใช่หรือน้ำพุ
ไพ่ไม่มีปัญหา
อืม ตาผมมั่ง
เฮ้ย
โอ
มันไพ่หรืองูเนี่ย
้ยโอ้ยใช่หรือ
งูอ่ะ
เหมือนสวนสนุกเลย
งูเนี่ยฮะโอ้
ของเด็กเล่น
ยา
เฮ้ย
โอ้โห
อ่า
โอ้โห มีสปริงด้วย
อืม ผมก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน
เริ่มการแข่งได้
อืม อืมโคตรเซียนฝรั่งเศสเลย หมดเลยอืม
ภาคที่แล้วแกก็เล่นแบบนี้
ทำไมขี้เกียจคิดมุกอื่นนี่หว่าเออมุกซ้ำผิดด้วยเหรอ
ก็ได้ฉันตาม
เอ้ย
ไม่เคยหน้าไพ่
ไพ่เขาสวยหรือเปล่า
โอ้โหมันจะน่าดูนะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
มีอะไรเนี่ยฮะ
เปล่า สงสัยต่างใช้พลังออกมาเลยมั่วไปหมด เอาไหม แหม่มซี่แหม่มแหม่มจ้าแหม่ม แหม่มจ้า
จะหาเลข เลขไพ่
เฮ้ยนี่แฟนใครเนี่ยโผล่มาได้ เฮ้ย แมวรูปผู้หญิงจะเอาแหม่มเอาแหม่ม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 
ขอโทษนะครับจะสีกันอีกนานไหมเนี่ย
นั่นสิครับ
ตั้งหน้าตั้งตาสีกันจริงๆ
ก็ไฟแลบ โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
ยังไงครับเนี่ยเขาจะรู้เรื่องกันไหม มีอะไรบอกด้วยครับจะไม่แทง
โอ้ย
ก็ไม่เสร็จ
โอ้ย
อะไรกัน แล้วยังไงครับ
ฮะ เฮ้ย
อืม เมื่อจะวางไพ่ให้ดู
แย่แล้วเปลี่ยนมากไปพลังใช้หมดแล้วด้วย
เหนื่อยแทนเขาเลยนะ
น้ำลายเหนียวเลย
ว่าไงเปิดไพ่ดูสิ
ได้ ยินดีคุณเปิดก่อนสิ
คุณเปิดก่อน
ให้คุณเปิดก่อน
อ๋อไม่เปิดก่อนใช่ไหม
ไม่ว่ายังไงผมก็ไม่ยอมเปิดก่อนอยู่ดี
ฉันก็ไม่เปิดเหมือนกัน
เลิกเล่นดีกว่ามั้งแบ่งเงินแล้วกลับบ้านเลยดีไหม
อืมเข้าท่าดีมาก
นี่ จะเอายังไงกันแน่เนี่ย
หุบปากนะผู้ชายจะคุยกันผู้หญิงอย่าสอดได้ไหม
อ๋อ
เมื่อต่างไม่ยอมเปิดถือว่าเสมอเล่นตาใหม่
อืม
นี่ เป็นอะไรไหม
เออคือพลังผมใช้จนหมดแล้ว
ว่าไงนะเฮ้ย
แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ มันนั่นก็เหมือนผมเหมือนกันนะ เล่นด้วยฝีมือล้วนๆดูซิว่าใครจะได้กว่ากันนะครับ
เชิญว่าก่อน
ไม่ต้องแล้วนะหมดตามเคย
ขอโทษคุณโจไม่ได้ถามคุณหน้าไพ่คุณแค่สองเท่านั้นไม่มีสิทธิ์
ฮะ อ๋อ
เชิญคุณก่อน
หมดเลย
ดีมาก น่ารักจริงๆจะเล่นทั้งทีก็ต้องหมดตัวเลยเออเดี๋ยวก่อนเออเออขอครึ่งเดียวได้มากรรมการฮะ
ไม่ได้
รู้แล้วถามไปอย่างนั้นเอง
ถามทำไม
อ่ะกวนๆเล่น โอ้โห เฮ้ย ไฟต่ำเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเปลี่ยนเดิมพันได้ไหม
แกมีสิทธิ์เหรอเอาชีวิตมาวางสิ
พูดถูกแล้วฉันจะเอาชีวิตแกไงเออคุณติงครับ ลูเซียนถูกไอ้นี่ฆ่าตายผมจะขอเอาชีวิตของผมเนี่ยแลกกับมัน ได้ไหมครับคุณติง
แกจะบ้าเหรอ
อ่ะกลัวก็หลงไปสิถือว่าเราชนะนะครับ
ได้ตกลงตามที่เสนอนะ
คุณโยชิโกะ
แกไม่มีสิทธิ์มาขัดเมื่อทำงานให้เราก็ต้องพร้อมตายทุกเมื่อไม่งั้นจะจ้างมาหาหอกอะไรล่ะ
น้องชาย ไม่ต้องดูหรอก อยู่ที่ฉันแล้วฉันได้ฟลัด
แล้วถ้าฉันได้เห่าล่ะ วันนี้ฉันต้องชนะแก รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาแล้วทั้งยายปุ่นยุ่นปีที่นั่งอยู่ข้างหลังด้วยรวมทั้งปู่ย่าตายายพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเหลนโหลนและคนเงาสักหลาดของแกทั้งหมดด้วยไอ้คนแห่งซวยไอ้คนบัดซบไอ้คนสารเลว ขอโทษนะครับพูดหยาบไปหน่อย
ยังไม่ได้เปลี่ยนไพ่มันอีก เร็วสิ อยากให้ฉันแพ้หรือไง
ได้ผมจะเปลี่ยน
เฮ้ย ไอ้ตาหวานเฮ้ย โอ้โอ้ดอกจางมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเออนี่แก เออ นี่มันเปลี่ยน
ลืมฉันซะแล้วเหรอฮะ สามโพแดงของแกฉันเปลี่ยนให้ปีแอร์แล้ว เขาติดสี แกเตรียมม้วนเสือได้เลย
อืม
เอาสิ แช่งช้างหักกระดูกเราดีนักฉันขอดูเปิดไพ่
คุณโจครับอีกฝ่ายเขาขอดูเปิดไพ่ได้แล้วครับ
อืม
ว่าไง
อืม อืม เออ
หมายถึงไม่ข้างหลังก็
ยักอยู่นะ
คือ
อยากดูเหมือนกันนะ
เออคือเออเปิดคือ
เปิดสักที
เปิดสิ
ฮะ
เห็นทำหน้าระรื่นดีนักอะเปิดเร็ว
เออ
สีหน้าเหมือนเก็บกดนะ
ในหนังสือเขียนไว้ว่า โคตรเซียนฝรั่งเศสเคยแพ้เซียนโนเนมคนหนึ่งที่ชื่อว่ากระมังอ่างน้ำฮะมาเปิดไพ่แน่แต่เราเดี๋ยวนะ ทุกท่านครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าในนี้มีใครชื่อกระมังอ่างน้ำบ้างหรือเปล่านะครับมีไหมครับถ้ามีกรุณาออกมาด้วยมีหรือเปล่าครับเออจริงรู้จักคนนี้ไหม
ถ้ามีนะ คนอะไรชื่อกระมังอ่างน้ำ
มังอ่างน้ำ
ด่าเขาทำไม
ผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าเกมนี้ต้องมีเขาถึงชนะได้นะครับ
ก็ตัวแกยังไงเล่า
เอออย่าล้อเล่นนะถ้าเราแพ้เราตายหมดนะครับ
ใครล้อเลยกับแกเล่าดูนั่นสิ
ไหน โคตรเซียนฝรั่งเศสเปียกาแดงประชันยอดเซียนชาวจีนชื่อกระมังอ่างน้ำ หมายถึงตัวผมเหรอครับเนี่ย ผมมีชื่อนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ถ้าถามจุนเชว่านายเป็นชื่อฝรั่งไหมเขาบอกว่าชื่อกระมังอ่างน้ำและนายไม่ใช่
เออใช่สิ เอ้ยแต่ ไพ่ไม่ติดเทา หนังสือบอกว่ากระมังอ่างน้ำชนะหรือว่าเขาเขียนผิดกันแน่ฮะไม่น่าเป็นไปได้นะ แต่ว่าตาจินเปลี่ยนไพ่ ผมมันต้องได้ฟลัดแน่ๆเลย
ยังไงถ้าไม่เปิดจะถือว่ายอมแพ้นะ
คุณโจครับถ้าไม่เปิดจะถือว่าฝ่ายคุณแพ้นะครับ
อะไรกันเนี่ยแล้วทำไมมันกลับกันแบบนี้
ทำไมอะฮะ
หรือว่าพระเจ้าจะช่วยเราเปลี่ยนให้เหมือนเก่าได้ฮะดีไหม
จะบ้าเลย
ใช่แล้วมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยแกได้นะ
หัวเราะน่าเกลียดจริงเลยถ้าอย่างนั้นต้องวัดดวงกันหน่อยแล้วพระเจ้าช่วยลูกด้วย พระเจ้าได้โปรด ช่วยลูกด้วยตายเป็นตายเออเออเออไปเอ้ย เหมือนเดิมอ่ะ มันไม่เปลี่ยนเลย
อยากได้สามอย่างนั้นเหรอมันอยู่ที่ฉันต่างหากเล่า
จะ
คุณได้สามจริงๆนะ
อ้าว
อุ๊ย
ครับไม่ใช่สามโพแดงแต่เป็นสามโพดำคุณโจได้สองคู่ส่วนคุณไม่มีคู่คุณโจเป็นฝ่ายชนะครับ
โอ้ขอบคุณพระเจ้
ได้ยังไงเนี่ย
ครับ
า
ไม่ต้องขอบคุณหรอก หน้าฉันเหมือนพระเจ้าเลยเนี่ย
ตาจินใครสั่งให้แกเปลี่ยนไพ่ฮะ
โอ้ หัวใจสลาย
ฉันไม่ยอมเด็ดขาดนะแบบเนี้ย
ไม่ทำแบบนี้คุณจะหลงกลเหรอ
ฮะ ฉันเป็นเจ้านายฉันดูแลแกมาแกกล้าทรยศฉันเหรอ
มาไปแล้วฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะ นี่มานี่เลยนี่
โอ้ ยไปโกรธแค้นกันมาจากไหนเนี่ย
นี่อัดผู้หญิงสักวันเถอะวะ
ไม่อาย
วันๆชอบแต่ด่าฉันดีนัก
เออ
เป็นไงยายบ้าเป็นไงวะฮะวันนี้อัดผู้หญิงโว้ย
ฉันเป็นคนอ่อนหวาน
โอ้ยฉันจะชื่นชม
เป็นไง
หวังจิงกุ้ยเอาชีวิตแกมา
มากเลยนะ
เฮ้ยรีบไป อย่านะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะไม่งั้นฉันฆ่านางนี่แน่ได้ยินไหมอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาออก
อาซิงนึกแล้วว่าแกต้องมาไม้นี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย